สวัสดีครับทุกคนเห็นผมป่ะ วันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนเดชอุดมเลยอยากจะให้คำศัพท์ภาษาอังกฤษทุกคนเกี่ยวกับโรงเรียนว่าอาคารต่างๆในภาษาอังกฤษพูดยังไง หรือว่าส่วนต่างๆของโรงเรียนในภาษาอังกฤษพูดยังไง เดี๋ยวจะมาบอกในคลิปวิดีโอนี้ครับ ทุกคนคำศัพท์แรกคือคำศัพท์ว่าตึกเนี่ยทุกคนเห็นตึกไหมตึกเนี่ยภาษาอังกฤษว่า building building เนี่ยเรียกว่าตึกนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นตึก 1 ตึก 2 ตึก 3 เราแค่พูดว่า building 1 building 2 หรือว่า building 3 อะไรแบบนี้รวมกันเลย ตามด้วยเลขอ่ะได้หมดเลยครับ อันต่อมาทุกคนดูฝั่งนู้นนะครับ ตรงนั้นคือโดม โดมสีแดงๆอ่ะทุกคนหลังคาสีแดงๆ ภาษาอังกฤษว่า hall ครับ โดม ส่วนสนามที่ทุกคนเห็นสีเขียวๆเนี้ยภาษาอังกฤษว่า stadium stadium คือสนามนะ ดูไปเรื่อยๆครับ อะไรแบบนั้นครับ โอเค โอเค อันต่อมานะครับทุกคนคือห้องวิชาการ ห้องวิชาการภาษาอังกฤษว่า academic room academic room ก็คือห้องวิชาการ สหกรณ์อ่ะทุกโรงเรียนมีสหกรณ์ใช่ไหมสหกรณ์ภาษาอังกฤษว่า cooperative cooperative.